สวัสดีชาวแชททุกคนนะครับยินดีต้อนรับกับเกม Ragnarok Classic นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าวันแรกทำอะไรบ้างที่สำคัญและจำเป็นนะครับที่เขาแนะนำกันมารวบรวมข้อมูลวันนี้ให้แล้วนะครับแบบสั้นๆง่ายๆแล้วก็ในเรื่องของความสนุกสนานของเกมเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับหากเพื่อนๆที่แบบกำลังแบบตัดสินใจจะเล่นดีไหมใช้เวลามากแค่ไหนนะครับวันนี้ก็จะมาบอกกล่าวให้ฟังว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนั่นเองนะครับที่น่าสนใจแล้วก็จำเป็นต่อวันนะครับและสุดท้ายนี่ก็จะจบในเรื่องของข้อห้ามอะไรบ้างที่เขาพยายามที่จะแบบจุดที่สำคัญนะครับที่จะไปได้ไกลกว่าคนอื่นก็คือตรงเนี้ยอย่าเพิ่งทำนะเลเวล39จะต้องอัพขวดก่อนอะไรเงี้ยครับก็เป็นคร่าวๆให้ฟังนะครับเพื่อนว่ามันมีอะไรบ้างเนาะหากสนใจกันแล้วนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยเอาอย่างแรกก่อนนะครับใครที่ตัดสินใจจะเล่นเกมนี้เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างให้เราทำต่อวันนะครับแล้วมันเยอะแค่ไหนอ่ะมาดูอย่างแรกนะครับก็คือ ในเรื่องของรายวันนะครับมันจะมีปฏิทินให้เราดูครับว่า รายวันเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับในแต่ละสัปดาห์ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันมีน้อยมากเห็นไหมครับมันมีแค่ Big Cat Final Guild Battle ถ้าเราเข้ารอบ Battle Guild มานะครับนั้นก็มีแค่เนี้ยหลักๆนะครับก็จะมีตารางเวลาให้ดูนะครับตามนี้เลยบางคนอาจจะบอกว่าใช้เวลาเยอะมากเนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากคู่มือนะครับคู่มือเนี่ยมันจะมีพวกถ่ายรูปนะครับตี monster เก็บการ์ดแล้วก็ทำอาหารนะครับพวกจิปาถะต่างๆพวกรายอาชีพต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆเขาว่าทำเนี่ยวุ่นวายในแต่ละวันเนี่ยเยอะมากนะครับช่วงสัปดาห์แรกมีอะไรให้ทำเยอะตรงนี้แหละครับที่เขาจะใช้เวลากับมันแต่ถ้าแบบไม่ชอบนะครับเก็บไปเรื่อยชิวๆก็จะมีโหมดพวกทัวร์นาเมนต์ให้ด้วยนะครับนี่เลยครับนี่มันจะเป็นแข่งขันทีมตรงนี้ที่เขาบอกว่ามันสนุกมากๆเลยนะครับมันเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ลุมประชาทันตีนะครับโหมดคลาสสิกโหมด battle PVP 6 คนท้าดวลโอ้โหสนุกจริงอันเนี้ยวันแรกก็คงไม่ได้ลงหรอกเราก็จะนัวกันที่เรื่องของการตีมอนไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มาเคลียร์พวกคอนเทนต์พวกนี้นะครับสนุกนะเป็นแบบเอาไว้เล่นมันๆเพลินๆนะเนาะระบบกิลแน่นอนว่า war guild ที่ว่าไปนะครับแล้วก็ภาคเนี้ยมันน่าสนใจที่ว่ามันมีทหารรับจ้าง ทหารรับจ้างจะช่วยให้เราเนี่ยตีมอนได้ไวขึ้นเพราะหลักเกมนี้คุณจะต้องแบบเห็นไหมมันจะมีจำนวนการตีนะครับมันตีต้องตีมอน 7,500 ตัวนะครับซึ่งเราเคลียร์ช้าเคลียร์ไวเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราตีต่อฮิตเนี่ย1ตัวแตกไหมตัว2มันเป็นยังไงนะครับแบบตี 2-3 ทีหรือเปล่ายิ่งเร็วก็ยิ่งฟาร์มรายวันจบไวนะครับก็ใช้เวลาไม่มากนะครับแล้วก็ระยะการเล่นเนี่ยมันคือการปล่อยฟาร์มนะครับมันมีเวลา720 นาทีให้เราได้ทำการดันเวลให้ไวยิ่งเราตีไวนะครับ job weight point level หลักเนี่ยมันก็ยิ่งไวเท่านั้นนะครับการเปลี่ยนคลาสเนี่ยเราเปลี่ยนคลาสใช่ไหมคลาสแรกนะครับมันจะ 3,500 นะมันจะตี 3,500 คลาส2 5,500คลาส3 7,500มันก็จะมีระดับขั้นขึ้นไปนะครับแล้วคลาสสุดท้ายคือไปตันที่มือนะครับรายละเอียดมีในนี้หมดเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปอ่านได้ ส่วนแน่นอนนะครับพวกสวัสดิการทำให้เราง่ายขึ้นเติมเงินเนี่ยมันใช้พวกเซนีเป็นหลักจะใช้ค่าเงินเดียวเลยเซนีในการซื้อ ตีบวก ซื้อของตลาดมืด แน่นอนว่าเกมนี้เขาจะรีบซื้อกันก่อนแรกๆนะครับ ก่อนที่ราคามันจะขึ้น มันจะมีขึ้นดีลงนะครับ ก็ทำให้สีสันของเกมมากขึ้นนะครับ แน่นอนอีเวนต์ต่างๆ ก็จะมีให้ครบรสเลยนะครับ ตีมอนอัพ rank นะครับ เลือกการ์ด MVP ได้ด้วยเมื่อเราทำกิจกรรมเสร็จสวัสดิการต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถใส่เซนีอัดเข้าไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มรับ quest ได้ต่างๆนานาเนี่ยมีเยอะมากมายนะครับ นี่จัดทีมปาร์ตี้ลง dungeon นะครับ dungeon สนุก dungeon เนี่ยมันก็จะมีให้เรารับอุปกรณ์เนี่ยเพื่อไปลงตีบอส MVP เพื่อรับของเอามาก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นส่วนช่วยแล้วก็ได้เลเวลนะครับเยอะมากและสามารถกดข้ามได้เมื่อเราผ่านแล้ว อันนี้ผมเล่นแค่คร่าวๆนะมันเป็นเซิร์ฟ test ของสตรีมเมอร์นะครับคร่าวๆไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อาจจะเป็นแค่เนื้อหาเปิดล็อกให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟจริงๆแล้วแหละเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกpower defense นะครับ แรกๆก็จะมีให้เราแบบพยายามลงกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็ลงให้ถึงชั้น100จะดีมากนะครับ ก็รับของมากมายเห็นไหมครับ สนุกกับเพื่อนๆได้หลายฟังก์ชันนะ ซึ่งมันใช้เวลาเนี่ยดองได้นะครับ ใช้เวลาไม่เยอะ ว่างตอนไหนก็ลงตอนนั้นได้ในสัปดาห์นั้นๆ เห็นไหมสะดวกสบายไหมเพื่อนๆ ถือว่าภาคนี้ทำออกมาได้ดีมากนะครับ มีกวาดล้างด้วยทุกอันเลย เรื่องการตีบอสก็จะมี 5 ตัวกับ mini 10 ตัวเห็นไหมครับ ก็มันก็ตามฉบับนะครับ Ragnarok Classic อยู่แล้ว ซึ่งเป็นค่าที่กลมกล่อมนี่นะ มีอะไรให้เราทำเนี่ยกำลังดีเลย พวกอัพ skill class ก็เข้าใจไม่ยากนะครับ มีให้แนะนำด้วย ตรงนี้ผมว่าไปดูช่องต่างๆได้นะครับ ที่เขาทำเรื่องการอัพ skill ซึ่งมันก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็เว็บไซต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ มีระบบเยอะ คือใครไม่รู้อะไรเนี่ย search Google หาแบบได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วคนเขาทำเยอะเพราะว่าภาคนี้เป็นภาคที่ดีมากจริงมินเป็นภาคที่ครบรสเลย แล้วก็เรื่องการตีบวกเนี่ยคือสามารถตีเลเวลให้ตันไปเลยนะครับ มีทรัพยากรอยู่แล้ว แล้วก็ refine มันคือการตีขึ้นนะครับ โดยการใช้โอกาสในการกัน ซึ่งถ้าเราอยากมีโอกาสมากขึ้นมันจะมีไอเทมนะครับ ไอเทมซ้ำเพื่อแก้ของใช่ไหมอ่ะเวลาแก้ของนะก็ใช้ไอเทมซ้ำสามารถซื้อที่ตลาดโลกได้นะครับ ตลาดมืด แล้วก็ไอแวนคอร์สเนี่ยมันจะเป็นพวกกันตีบวกนะครับ ให้มันไม่แตกนะ พวกนี้ก็จะมีให้ด้วย ก็ดีนะ ระบบง่ายดีนะครับ แบบตีแตกปุ๊บก็เอาของซ้ำมาตีขึ้นนะขึ้นได้ เช่นผมทำให้ดูนะผมบวก 5 แตกใช่ไหมเห็นไหมมันจะใส่สามารถใส่ของซ้ำเนี่ยยังได้อยู่อ่ะเป็น 6 แล้วเห็นไหมครับ มันก็เป็นเรื่องของดวงเนาะแต่ตอนนั้นว่ามันไม่ยากอยู่แล้วนะครับ เราหาเงินได้เซนีพวกเนี้ยก็ไปฟาร์มเก็บกล่องตาม map ได้นะครับ มันก็จะเอาของมาแลกได้นะครับ ก็มันจะมีวิธีการเก็บเงินเยอะๆต่อวันอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูคนที่ทำไกด์เยอะๆมากมายได้ เพราะว่าคนสนใจเกมภาคนี้เยอะ และไกด์เยอะมาก เยอะแบบโอ้โห community แบบมากมายไปหมดเลยนะครับ มาในเรื่องของว่า 1 วันเขาทำอะไรแล้วกันนะครับ 1 วันมันก็ต้องมาที่รายวันก่อนอยู่แล้วนะครับ 1 วันก็ไล่เลยครับว่าอะไรที่ควรทำไอสิ่งที่ควรจะหยุดเนี่ยมันคือบอร์ด นะครับบอร์ดเกมเขาเรียกว่า board quest เนาะรับได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะวิ่งไปหาเลย แล้วก็ตรงนี้จะรับท้ายสุดเลยนะครับ quest จะไม่ทำเลย ให้เราทำตอนท้าย quest ต่อวันนะครับเราทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็ค่อยมารับ quest การดองเพื่อทรัพยากรของบอร์ดได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญ พอเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยวันแรกมันก็คงจะ 39 40 ใช่ไหมครับถ้าคุณ 39 นะครับเขาบอกว่าให้ใช้ขวด นะครับเป็นขวดนี้มันมีแจกในตอนต้นอยู่แล้วนี่ขวด level base ใช่ไหมครับกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะได้เลเวลขึ้นมาเลย ซึ่งเราจะใช้ตอนเวล39นะครับให้กดตอนนั้นแบบดองมาเล่นตอนนั้นเลย พอขึ้น 40ปุ๊บก็ค่อยไปทำ quest นะเขาบอกว่าให้เก็บ EP quest ไว้นะเพื่อเราใช้ในเวลต่อไปนะครับเป็นการข้าม cap นะครับเพื่อนๆเขาเลยไม่ทำ quest ก่อนให้เรากด base point พวกนี้ก่อนนะครับเพื่อขึ้นเลเวลนะพวกนี้ไปเรียนรู้ได้นะครับ มันจะเป็นการฟาร์มนะฮะ การฟาร์ม item drop 4 เท่านะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของเกมเนาะตรงนี้ก็ชี้ point ไว้ให้เฉยๆก็พอนะครับ เป็น item ที่ทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนั่นเองนะครับง่ายๆนั่นเองนะมันมี item หลายอันนะครับ มีหลายอย่างด้วย แล้วก็ dungeon นะครับ นี่ dungeon วิธีการเขาจะลงกันเนี่ยเขาบอกว่าพี่ใหม่ผมอะนะ ที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะเพื่อนๆรู้จักใช่ไหมครับ พี่แอมใหม่นั่นเองเขาบอกว่าเนี่ยเวลาเดินฟาร์มใช่ไหมมันจะมีเลเวลใช่ไหมครับนี่เลเวลดัน 40 ซึ่งมันจะมี level cap ของมันนะครับ40 50 60 ซึ่ง item ตรงนี้นะครับมันจะมีระดับขั้นมาไหมครับถ้าเราไปเวล60ปุ๊บซึ่งต้องอ่านนะครับว่ามันใช้สำหรับเราไหมนะครับเป็นแบบไหนนะครับกายภาพหรือเวทลงชั้นนี้ให้จบก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยไปลง 60 40 มันได้อุปกรณ์ที่สำคัญ แต่จะได้เลเวลน้อยกว่า 60 แท้นะครับนี่มันจะ 400,000 ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะเท่าไหร่370,000ซึ่งต่างกันนิดเดียว แต่ถ้าจะเอาเลเวลก็ 60 เลยก็ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะต้องการอุปกรณ์มาตีข้ามเลเวล เพราะว่าเวลาเราฟาร์ม map เนี่ย เราจะใช้เลเวลเนี่ยสูงกว่ามอนนะครับ 40 เลเวล ไม่ต่ำเกิน 40 เลเวลนะครับ สูงกว่าแล้วก็ต่ำกว่าไม่เกิน 40 เลเวลหรือ 30 นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอิงมาจากเซิร์ฟไหนนะครับ ก็รอดู จะทำให้มันมีประสิทธิภาพในการฟาร์มแต่ละวันเนี่ยควรจะตีมอนให้เร็วนะครับ อุปกรณ์ต้องดี แล้วก็ห้ามสูงหรือต่ำกว่านะครับ 40 เลเวลนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ เลเวลที่สูง เช่นผมเลเวล 68 ผมก็นับบวกขึ้นไปเลยนะครับ 30 เลเวลก่อน 30 เลเวลเท่าไหร่ล่ะ ก็ประมาณเวล 80 ขึ้นไปเนี่ย ผมจะต้องเริ่มฟาร์มแนวแถวนี้ครับ 75 80 อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เลเวลสูงขึ้นเยอะมากเลยนะครับในแต่ละครั้งในการฟาร์ม แต่คุณก็ต้องมาอิงกับอุปกรณ์ที่คุณใช้เนี่ย มันฟาร์มได้ไวหรือเปล่านะครับ level up skill เนี่ย มันอัพมาถูกสายไหม นะครับเคลียร์มอนช้าหรือเร็ว ก็สามารถ balance เอาได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด point สำคัญ ยิ่งเราเคลียร์ไว ระยะเวลาในการเล่นของเราก็จะไวขึ้นด้วยนะครับ อันเนี้ยสำคัญแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ในโหมดต่อไปก็คือ กิลต้องเข้านะครับ สร้างเองก็ได้ ซึ่งในการสร้างกิลนะครับ ในการเข้ากิลเนี่ย มันเป็น point สำคัญที่จะทำให้เราอะ ลาเขาเรียกว่าผู้เล่นมือใหม่นะครับ มันจะได้แต้มในการแลกของในการหา จุดที่สำคัญอะพวกไอเทมต่างๆเนี่ยมันได้ทั้งกิลแล้วก็เราด้วย นะครับ เพื่อนๆก็ไปรับด้วยนะครับ มันทำให้เราเล่นไวต่อวันมากๆนะครับ แล้วก่อนที่เราจะฟาร์มเนี่ย อย่าลืมมาที่รูปลักษณ์ภายนอกที่น้องตัวนี้นะครับผมนี่อยู่ที่กลาง weapon เลยนะครับไอ้ไม่ใช่ไอ้ชอบลืมชื่อ ชื่อ มาที่กลางของพอนเทล่านะครับนี่มันจะมีน้องตัวนี้อยู่ครับนี่ กดเข้ามานะครับน้องไอเซลนี่กดที่แฟชั่นนะครับมันจะมีไอเทมเรียกว่าไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะแต่คือจะเป็นไอเทมที่มันจะบวก AP ด้วย ตรงนี้ก็ให้ซื้อแฟชั่นมาด้วยแฟชั่นตรงนี้เราสามารถซื้อได้เลยนะเห็นไหมครับน่ารักเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราจะฟาร์มอย่าลืมไปรับแมวอันนี้บอกไปยังวะแมวมันจะมี4ตัวเห็นไหมครับก็ไปรับแมวที่ทางขวาพอนเทล่า แรกๆเราเข้าพอนเทล่าได้ปุ๊บเนี่ยก็วิ่งไปหาแมวก่อนเลยนะครับแมวจะเป็นทหารรับจ้างทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นมันจะจบมอนได้ไวมันจะมีตัว heal ตัว damage ตัว tank นะครับแล้วก็ตัว damage แบบ2ตัวอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นเนาะนี่แมวรับจ้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็มารับได้ เห็นไหม NPC นี่จำเป็นมากแล้วก็สำรวจเลยครับทุกตัวว่า NPC มีอะไรบ้างหลักๆเนี่ยมันก็จะมีสร้างอุปกรณ์นะครับค้าอุปกรณ์ร้านค้าอาวุธนี่ครับร้านขายอาหารนี่มันจะสามารถกินอาหารเพื่อให้เรารับ buff ไปฟาร์มได้นะครับช่วงต้นดีมากเลยเพื่อนๆอย่าลืมรับกันด้วยนะครับร้านขายไอเทม น้องตัวนี้สำคัญมากเลยไอเทม potion ครับเพื่อนๆอย่าลืมซื้อพวก Battlefy นะครับจะได้ warp กลับเมืองไว้ง่ายหน่อยจะต้องวิ่งไกลนะครับเพราะว่ามันจะมีตัว NPC warp หลักๆอยู่นะครับแล้วก็ไฟวิ่งเอาไว้สุ่ม map ที่เราจะไปจุดที่เราต้องการนะครับแบบสุ่มไปเรื่อยๆในพวกนี้ก็แล้วแต่จะใช้ไงนะครับมันจะมีไอเทมพวกที่กินแล้วมันได้เป็นธาตุไฟธาตุอะไรเงี้ยครับแปลงธาตุได้เนี่ยก็ไปซื้อมานะครับมันจะฟาร์มไวขึ้นเมื่อมอนตัวนั้นมันแพ้ธาตุอ่ะมาดูอันนี้ดีกว่านะครับแบบสรุปดีกว่าเนาะสิ่งที่น่าสนใจคือ dungeon ระบบกิลแล้วก็คุณภาพของเกมที่แบบว่าออกแบบลูกตัวละครได้ดีนะครับพวกคลาสต่างๆเนี่ยละเอียดดีมากนะครับครบกลมกล่อมแล้วเรื่องของระบบสมุดประจนภัยนะครับหลากหลายมีให้เราทำเยอะมากๆนะครับดังนั้นเกมนี้จะมีอะไรให้ทำมากเพียงพอต่อการเล่นนะครับในแต่ละวันทั้งกิจกรรม quest ต่างๆระบบเกมทั้งหมดนะฮะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าภาคนี้ที่มันลงตัวมากๆเลยนะครับ คนเลยเล่นเยอะมากเลย2นะครับ1วันทำอะไรบ้างที่เราควรทำนะครับ1คือเล่น quest เนื้อเรื่องเก็บ quest เก็บเวลนะฮะแล้วก็ถ้าเหลือเวลาทำอะไรเนี่ยก็ทำ quest รองไปด้วยนะครับ quest รองมันเยอะมากๆเลยเป็น quest เขียว quest ฟ้าเงี้ยครับเพื่อนแล้วก็รายวันนะครับรายสัปดาห์ก็ทำให้ครบเลยฟาร์มประจำวันก็จะเป็นพวกฟาร์มที่เป็นตามเวลานะครับแล้วก็ตีมอนที่เป็น 7,500 ไอ 3,500 7 5,000 7,500ครับเพื่อนๆแล้วก็บอส5ตัวนะครับ mini boss นะมันเป็นบอส MVP นะครับ5ตัว mini boss 10 ตัวต่อวันนะครับตามที่ เวลาที่ตายนะครับประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก่อนจะลงฟาร์มอะไรนะครับให้ไปเตรียมตัวก่อนเช่นซื้อชุด flare ที่บอกไปนะครับซื้อ flare ได้ หมวก EP EP คุณเนาะแล้วเกมนี้เรื่องท่ามันก็สำคัญพอสมควรนะครับคุณก็ต้อง ไปซื้ออุปกรณ์ item นะครับที่เป็น item นะมันจะแปลงธาตุของเราให้นะครับแบบเพิ่มธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นนี่นั่นจะทำให้เราฟาร์มสะดวกมากขึ้นนั่นเองก็คือง่ายๆว่าเตรียมตัวก่อนลงฟาร์มต่อมาก็จะเป็นอะไรที่เราไม่ควรพลาดนะครับอันนี้เป็นของพี่ผมนะครับที่หามาเนาะก็จุดไหนที่ควรแนะนำมากๆนะครับมาแชร์กันเวลาเราฟาร์มเป็นตี้นะครับมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่ามันจะได้ไวกว่าและเร็วกว่านะครับเพื่อนๆในการที่จะใช้เวลาในการฟาร์มต่อครั้งนะครับมันจะคุ้มมากในการฟาร์มหลายๆตัวเนาะ ฟาร์มมอนเลเวลสูงกว่าครับต่ำกว่าไม่เกิน 40 เลเวล รอเปิดก่อนนะครับ อาจจะเป็นเลเวลที่ 30 ก็ได้ ต่อไปครับ รอยต่อก่อนขึ้นอาชีพที่ 2 เวล job นะครับ ถ้ามัน 39 ใกล้ 40 เนี่ย อย่าทำ quest นะครับ เพราะว่า EP ที่จะเกินมามันจะเสียเปล่า ให้ใช้ขวดแทนนะครับ เป็นขวด job เมื่อกี้ผมอาจจะแสดงขวดผิดอันนะครับ มันเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นขวด job level up แทนนะครับจะได้ไม่ต้องไปเกิน EP ที่เสียเปล่าจาก quest นั่นเองนะครับ ต่อไป quest board ทำได้3 quest ต่อวัน นั้นเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะทำตอนที่เลเวลเราสูงสุดตอนที่ท้ายสุดของวันนั่นเองนะ ต่อมาครับในวันแรกเกมจะเปิดลง dungeon น่ะแต่ละครั้งประเภทได้ฟรี1รอบ ถ้าจะลงนะครับให้ลง Chaos แนะนำให้ลงแบบ MVP ไปเลย ต่อไปครับ Stamina ฟรีรายวันแนะนำให้ลง dungeon Mini Smoky ก่อนนะครับมันจะคุ้มกว่าพวกของต่างๆที่จำเป็นนะเลเวลด้วย ต่อมาครับรีบดึงการ์ดก่อนที่ราคาตลาดมันจะขึ้น ต่อมานะครับดึงการ์ดมาฝากสมุดเท่าที่ไหวครับตามทรัพยากรที่มี และมันจะสามารถของใส่ฟรีครับเพื่อนนี้คือ เมื่อตัวละครเราตัวแรกเราตันแล้วเนี่ยให้สร้างตัวที่2มาวิ่งแทนนะครับมันจะได้ไม่เสียพวกเลเวลเวลาในการเดินนะครับอันนี้ก็แนะนำให้สร้างตัวที่2มานะครับมาวิ่งเก็บกล่องแทน ตรงนี้มันได้พวกเซนีเยอะมากเลยนะครับก็เอาไปซื้อสมุดดึงการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆโอเคจบตามนี้นะมีอะไรตกหล่นก็เพื่อนๆก็พิมพ์เพิ่มเติมมาได้นะครับผมก็แค่เอา mark point ที่เพื่อนๆเขาแนะนำกันมานะครับมาแบ่งปันให้เพื่อนมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับให้เกมนี้ได้มี community แล้วก็มีข้อมูลการเล่นสนุกขึ้นนะครับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้วหากสนใจเกมนี้แล้วก็สามารถกดลิงก์ใต้ description ได้ครับเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะเพื่อนๆก็ลองมาเล่นกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย